ปาฏิหาริย์รักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคืออะไร ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ คิงถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก อัศวินถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เดทนะคะ พลังงานของคนราศีพิจิก The Hermit พลังงานของคนราศีกัน มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนธาตุลมนะคะ ที่ขึ้นมา น่าจะเป็นคนโสดนะคะ โสดมาสักพัก โสดมายาวๆแล้วนะคะ ไม่ได้สุงสิงกับใคร อยู่ได้เองไปไหนได้เอง ปิดตายหัวใจเลยก็ได้นะคะ อยู่กับเพื่อนเฮฮาปาร์ตี้เข้าสังคมนะคะ มีความสุขดีกับความโสด เงินก็เต็มกระเป๋าไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะ ต่อสู้ฝ่าฟันดิ้นรนไปไหนได้เอง ทำอะไรได้เอง โลกส่วนตัวค่อนข้างสูง พลังงานที่ขึ้นมาหากว่าเป็นคนโสด โสดผ่านเรื่องราว โสดผ่านความรักที่ไม่ดี โสดมาสักพักแล้ว นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ไปไหนได้เอง ทำอะไรได้เอง หากว่าเหงาก็ไปพบเจอเพื่อน ไปพบปะไปสังสรรค์กับเพื่อนนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคืออะไรนะคะ ปาฏิหาริย์รักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคืออะไรนะคะ ตกหลุมรัก มีความรัก อยู่ในห้วงรัก มีคนมอบความรักนะคะ เป็นคนดุนะคะ ชัดเจนจริงใจนะคะ แสดงออกชัดเจนมากๆ เป็นคนขี้เหงานะคะ เข้ามาเติมเต็มกันและกันนะคะ แล้วก็ครอบครัวความอบอุ่นกันอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา คนโสดนะคะ โสดมาสักพัก โสดมายาวๆ ปาฏิหาริย์รักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณก็คือการตกหลุมรัก มีใครสักคนมามอบความรักให้กับคุณนะคะ มาคลายเหงา มาเติมเต็มหัวใจให้กับคุณ คนที่พร้อมจะชัดเจน แสดงออกอย่างชัดเจนนะคะ ความรักในครั้งนี้มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาต่อยอดไปเป็นคนสำคัญ คนในครอบครัวนะคะ หรือว่าการสร้างครอบครัวไปด้วยกันด้วยนะคะ หากว่าคุณเป็นคนโสด โสดมาสักพัก โสดไม่รีบร้อนที่จะมีใคร มีเกณฑ์ว่าจะมีคนมาเปิดประตูใจของคุณอีกครั้งนะคะ เรามาดูกันว่าเขาคนนี้คือใครนะคะ ใครที่จะเข้ามาเปิดประตูหัวใจของคุณอีกครั้ง Justice นะคะ พลังงานของคนราศีตุล The Fool นะคะ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม เก้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เจ็ดเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันย์ แล้วก็แปดไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุไฟ คนธาตุดินนะคะ ชัดเจนจริงใจนะคะ จริงจังมากๆ พร้อมจะเริ่มต้นใหม่มาแบบอิสระเลยนะคะ พลังงานของคนคนนี้อาจจะได้พบเจอกันจากการเดินทางก็ได้นะคะ เป็นคนขยันตั้งหน้าตั้งตาทำงาน เขาก็เป็นคนโสดเหมือนกันนะคะ โสดบ้างาน โสดไม่ค่อยมีเวลา จนได้มาพบมาเจอกันนะคะ คนนิ่งๆ สองคนได้มาพบมาเจอกัน ตอนแรกๆ อาจจะต่างคนต่างนิ่งนะคะ แต่พอได้เรียนรู้กัน ได้รู้จักกัน แล้วก็เริ่มไว้ใจกันและกัน ความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่จะพัฒนาไปไวมาก เหมือนต่างคนต่างมีความเหงาที่เก็บซ่อนไว้ภายในใจ พอได้มาพบมาเจอกัน ได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกัน เหมือนต่างคนต่างมาเติมเต็มชีวิตให้กันและกันนั่นเองนะคะ